ทางนะฮะจะให้เป็นแนวทางในการไปซื้อไป หยิบจับลอตเตอรี่กันนะครับ
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะที่รักนะแบ่งปันเพื่อนๆของเราค่ะนะคะสำหรับใครที่อยากได้เลขธูปฟิล์มบ่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ เลขธูปเราจะขึ้นแช่นานไม่ได้นะคะต้องสลับกันกับคนสวยกับคนหล่อนะคะใครที่เข้ามาแล้วตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะที่รักขานะคะหลายคนหลายท่านบอกอาจารย์หนูอยากเห็นเลขธูปจริงๆจังเลยว่าเลขที่ให้ไปนั่นมันใช่เลขเดียวกันบ่ นะคะ เมื่องวดที่แล้วเราปังนะอาจารย์เมื่องวดที่แล้วเราได้023นะอาจารย์ขา นะคะ
ครับผม
ทุกหนึ่งงวดเราจะจุดให้2แท่ง
ครับ
เพจจริงจะจุดให้2แท่งเท่านั้นนะคะ
ครับ
ส่วนคลิปวิดีโอที่วนไปวนมาอาจจะมีของคลิปเก่าๆเดิมๆนะคะใครดูโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ช่วงนี้มีหลายคนบอกว่าอาจารย์เห็นเพจแต่ละเพจโอ้โหหน้าอาจารย์ชาติอาจารย์เคด้วยทำไมขึ้นเลขธูปแล้วล่ะ
จ้ะ นะยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นนะคะขณะนี้วันที่30สิงหาคม2564ขณะนี้เวลา
ทำไมให้เลขธูปแล้วล่ะ
2 ทุ่มกว่าๆค่ะท่านกำลังรับชมเลขธูปจริงของเพจอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะคะ
ถ้าอาจารย์เคได้ใบให้แฟนเพจไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราได้1ตัวแล้วเดี๋ยวเราจะต้องตัดให้แฟนเพจเนี่ย ได้เจอกับอาจารย์ชัดอาจารย์เคและอาจารย์เคจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องว่าใครที่อยากได้เลขธูปจุดสดวันพรุ่งนี้จุดสดวันพรุ่งนี้นะ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
เลขธูปจุดสดวันพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้หนึ่งแท่ง
อีกแท่งนะพรุ่งนี้อีกหนึ่งแท่งเนี่ยอาจารย์เคจะให้ QR code ของเฟซ ไอของ LINE QR code ของ LINE ขึ้นหน้าจอไปรับพี่ๆมาใครที่อยู่ไม่ถึง 10,000 ท่านนะคะเพื่อให้พี่ๆมีโอกาสได้เจอเลขธูปและได้เจอเพจจริงนะคะ
เดี๋ยวใครอยู่เพจปลอม
7หรือเปล่าอาจารย์
เดี๋ยวใครอยู่เพจปลอมเราจะส่ง QR code ไปรับมานะครับ
นะคะเอา7นะคะที่รัก
7นะ อาจารย์ชาติอาจารย์เคนะครับให้แฟนเพจไว้นะครับเป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วสำหรับเลขแรกนะครับแล้ววันนี้มาดูเฉลยกันนะเฉลยข้อสอบวันนี้มาเฉลยข้อสอบกันนะครับสำหรับ
แต่พรุ่งนี้จุดสดนะอาจารย์
ธูปแท่งแรกและพรุ่งนี้จะจุดสด1 แท่ง
ใช่พรุ่งนี้จุดสดหลายคนหลายท่านนะคะหลายคนหลายท่านค่ะนะคะที่เข้ามาตอนนี้ค่ะที่รักขาสวัสดี ที่รัก หวยมาแล้ว มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะที่รักขาขออนุญาตขั้นเลขธูปนิดนึงเพราะว่าถ้าขึ้นนานไปเดี๋ยวจะคลิปมันจะปลิว <laughs> นะคะตอนนี้เดี๋ยวจะส่งนะคะใครที่อยากได้เลขธูปจริงๆในวันพรุ่งนี้กลัวหากันไม่เจอใครเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วกลัวหากันไม่เจอเลขธูปเพจนี้ปังมากนะจ๊ะ
นะครับชิ้นเดียวเราก็ส่งให้พร้อมกับเลขธูปเลยนะครับสำหรับธูปงวดหน้านะครับอันนี้ตั้งใจไว้ก่อนเลยเพราะว่าแฟนเพจจะได้ไปหาแนวทางของงวดต่อไปกันได้เร็วเร็วขึ้นนะครับเร็วหน่อยนะ โอ้โหอาจารย์ขา มาแนวนี้คือเลขอะไร มาแนวนี้คือมันชัดอยู่แล้วเนาะ เราได้บอกกับแฟนเพจไปเป็นแนวทางกันบ้างแล้วนะ แฟนเพจครับแฟนเพจใครที่ยังไม่ได้นะใครที่ยังไม่รู้ว่าเลขนี้เลขอะไรใครที่ยังไม่รู้ว่าเลขนี้เลขอะไรอ่ะแฟนเพจจ๋า
นะเดี๋ยวให้พี่ๆลุ้นกัน
ช่วยกันรุ้นช่วยกันรุ้น ช่วยกันรุ้น
นะคะ พี่ๆ 15,000 ท่านตอนนี้คนแชร์จันเข้ 6,854 คนขออีกคนละ1ไลค์1แชร์ได้ไหมใครยังไม่ได้ไลค์ได้แชร์จันเข้ขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะที่รักนะคะ
ใครกดแชร์นะครับขอให้เราได้3ตัวตรงๆไปด้วยกันเลยนะครับใครร่วมกันกดไลค์กดแชร์
อ้าว มันไม่แน่นะคะอาจารย์บางคนเนี่ยดูพร้อมกันแต่บอกโอ้หนูทำไมไม่ได้ซื้อเนาะเสียดายจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะบางคนก็ได้แบ่งปันบางคนก็ไม่ได้แบ่งปันนะคะ
โอ้มา ปรบมือต้อนรับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองต้อนรับ เลขตัวที่2ครับ เด่นและชัดเด่นและชัดครับเด่นและชัดนะอ่ะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์เคสักครู่นะครับเพื่อที่จะส่งลิงก์ QR Code ไปรับแฟนเพจก่อนเนาะ
นะคะสวัสดีค่ะที่รักค่ะ
อาจารย์ขา เดี๋ยวส่งลิงก์แฟนเพจไปรับแฟนเพจอีกรอบหนึ่ง
นะคะ
ตอนนี้เพจปลอมเพจก๊อปปี้อาจารย์ชัดเยอะมาก ให้ไปเลยนะอาจารย์เนาะ
ได้นะคะใครที่
น่า
CF สินค้าวันนี้จะได้ของกลางเดือนกันยาไป3 วันเท่านั้นนะที่แจกให้ฟรีนะ เราปล่อย CF สินค้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะปกติเลย
ปกติเราปล่อย CF สินค้าเป็นเรื่องธรรมชาติพี่ๆท่านไหนที่อยาก CF อะไรนะก็สามารถที่จะ CF แล้วเราก็ส่งเลขธูปไปให้ในกล่องแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครบอกว่าเอ้ยไม่ CF ได้ไหมอาจารย์ได้ไหมได้
ได้
ก็รอลุ้นก่อนหวยออก2 วันแล้วอัดคลิปวิดีโอไว้ให้คุณแน่นอนนะคะคุณสามารถรอลุ้นได้สำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยเรายังไม่สะดวกในการ CF เพจนี้ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยมีการบังคับแฟนเพจนะอาจารย์
โอ้ยอาจารย์มนมาแล้วมนมาแล้วมนมาแล้ว
มนมาแล้ ว
มนมาแล้ว
พี่ๆพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ74สุดปัง74สุดปังพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมจ๊ะที่รัก
มนมาแล้วนะอาจารย์
74 สุดปังนะคะ74สุดปัง
อาจารย์ขา
สวัสดีจ้าเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะ งวดเนี้ยเราจุดให้ก่อน5 วัน นะคะงวดนี้เราจุดให้ก่อน5 วันแล้วก็พรุ่งนี้เป็นแท่งที่จุดสด หลายคนหลายท่านบอกอาจารย์หาซื้อลอตเตอรี่ไม่ทันแล้วนะคะ งวดหน้าเลยขอสลับกันบ้างขอสลับกันได้ไหมอาจารย์ขอสลับกันใครที่
ได้ค่ะ
CF สินค้าวันที่
30
30 31 และ 1 รับแค่3 วันเท่านั้นที่จะใส่ เลขธูปที่จุดก่อนของงวดกลางเดือนกันยาจะขออนุญาตจุดก่อนและอัดคลิปวิดีโอไว้พี่ๆใครที่จะ CF สินค้า
จุดไม่ จุดวันที่1ตอนเย็นเลยค่ะอาจารย์
ใช่จุดวันที่1ตอนเย็นแล้วก็นะคะพี่ๆใครที่ออเดอร์วันไว้วันที่30 31นะคะแล้วก็1เนี่ยนะคะหลังจุดเรียบร้อยแล้ววันที่2จะเริ่มทยอยส่งให้ใครอยากได้แบบนี้เพราะว่าหลายคนหลายท่านหาไม่ทันอันนี้เอาใจทั้งคนที่อยากได้เลขก่อน แล้วใครที่บอกว่าไม่สะดวกอันนี้ประกาศเลยนะใครบอกไม่สะดวกหนูรอลุ้นนะคะเลขธูปก็จะมีคลิปวิดีโอให้วันที่ งวดหน้าจะเป็น14กับ15นะคะนะใครอยากได้ก่อนนะคะสำหรับคนที่อยากได้ก่อนเนาะจะปังมากเลยนะคะที่รักนะมา เลขปังๆสวยๆมาแล้วจ้า
คนก็สวยนะ
คนก็สวยเลขก็สวยขอบอกเลยค่ะที่รักขาอุ้ยมีอีกหนึ่งรุ่นรหัสพ่อปู่สีอะไรพี่เขาบอกรหัสพ่อปู่รหัสอะไรปู่รหัสพอพาน279ค่ะถ้าจี้อย่างเดียวนะที่รักบูชารุ่นนี้แล้วไม่ต้องบูชาแก้วนคราชหรือแก้วนาคาเพิ่มนะคะด้านในอาจารย์เคใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะนะจาก800กว่าให้279
จ้ะ พอพานสอง
บาทรหัสคือพอพาน279ติดกันค่ะพอพานและ
พอพาน279
279นะคะ
แต่ถ้าได้อยากได้สร้อยด้วยพิมพ์สอเสือเลข 2
อยากได้สร้อยกับจี้ด้วย379 บาทให้พิมพ์รหัสสอเสือเลข2พิมพ์แค่สอเสือเลข2นะคะเดี๋ยวระบบจะดูดไปแล้วก็คิด
4 7 4 2อาจารย์ที่จริงอ่ะรถเราอ่ะเคยมีทะเบียน472
อ้าวแฟนเพจที่อยู่ใคร
อาจารย์คะ
จ๋า
รถเราเคยมีทะเบียน472 1คัน
ใช่472มี1คันค่ะนะคะ
นะ
ใครอยากได้เลขฝันวันนี้อย่าเพิ่งไปนะฉันก็ฝันแม่นนะฉันจะบอกให้
อ่ะอาจารย์จะให้วันนี้หรือให้พรุ่งนี้
วันนี้วันที่30ไม่ใช่เหรอคะอาจารย์หนูให้วันนี้ค่ะ
ใช่ ให้วันนี้เหรอ
ใช่
ดีใจจังเลย แฟนเพจจ๋า อาจารย์ชัดก็รอเลขฝันกับเขาเหมือนกัน
เมื่องวดที่แล้วอาจารย์เคตีมาได้คือ2307เนาะ ได้กันไปก็คือ23นะแหวน89 รหัสอะไรคะว่าแหวนเลข9 ค่ะที่รัก
อาจารย์ขา อาจารย์ขา อาจารย์ทบทวนซอเสือเลข8อีกทีพอดีเมื่อกี้นี้รหัสมันเต็มพอดีของมัน
จ๋า
แอดมินเขาลืมเพิ่มยอดไว้
ได้สอเสือเลข8ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ได้ เมื่อกี้อาจารย์ชัดนะคะใครที่ระบบไม่ดูดเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ชัดเปิดระบบไม่ครบนะคะอยากได้น้ำพริกได้จะพี่จับแป๊บนึงนะใครอยากได้ค่ะที่รักขา นะคะ
โอ้ยเลขฝันใคร
สอเสือเลข8สอเสือเลข8ค่ะรหัสนะสอเสือเลข8จากราคาเต็ม 1,200 ไปประมาณ799ไปประมาณ599ตอนนี้เหลือ399แล้วค่ะที่รักขา
แฟนเพจที่ดู
ถ้าถูกรางวัลที่1อาจจะ พอให้ 7 7อะไรนะคะอาจารย์ อะไรอะมันพลาดไปแต้มเดียวอะค่ะ พออีกครั้งหนึ่งไม่พูดเลย ใช้การแบ๊ะเอาแล้วก็เดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้แทนอะไรอย่างเงี้ยนอนมาใช่เลขฝันเลขนอนมาแล้วกันนะที่รักนอนมานอนมา เหมือนยาวไปเลยที่รัก <laughs> โอ้แฟนเพจขาเลขฝันนะเป็น อาจารย์แค่เป็นคนฝันแม่นแต่ปกติไม่ค่อยฝันหลังๆมาแฟนเพจขอเลยแฟนเพจเคยฝันแล้วแฟนเพจขอก็เลยอุ๊ยฝันแต่ครั้งนี้ฝันทะลึ่งเล่าให้ใครฟังไม่ได้แต่ตีเลขมาให้แล้ว <laughs> ไอ้อย่างนี้นะอาจารย์นะ
เอาอย่างนั้นเลย
ไอ้อย่างนี้ไอ้
เอาอย่างนี้เอาอย่างนั้นเอาอย่างนั้นเลย
ใช่ไอ้อย่างนี้ไอ้อย่างนั้น
เลขนอนนะ
พี่มาดามขิงเขาบอกพิเศษนอนมา
พิเศษนอนเลย
<laughs> พิเศษนอนนะ
ตีตัวนอนเลยนะเนี่ย
ตีตั๋วนอนเลยเหมือนขึ้นรถทัวร์น่ะนะคะนอนมานอนมาเอาเป็นสัญลักษณ์ในเพจของเรานะที่รักนะเอาสนุกสนานน่ารักร่าเริงเลขนอนนะเลขนอนนะ
บอแบะบอแบะ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวนะหาฟอนต์ก่อน อ่ะได้ละ
ทันไหมทันไหม เลขนอนมา เลขนอนมา พี่จ๋า
จับคู่กันนะครับแฟนเพจจับคู่กันเองนะ
ทันไหมจ๊ะ
อาจารย์เคเขาฝันนะต้องเดี๋ยวต้องมาเล่านะว่าฝันทำไมตีได้เลข4ตัวเลย ถ้าเพิ่มอีก2ตัวนี้ได้รางวัลที่1แล้วนะน่ะ
มีแฟนเพจบอกว่ามีแฟนเพจบอกกับหนูว่าที่เพจปลอมก็ให้อาจารย์ที่เพจปลอมให้แล้วก็บอกว่ารถอาจารย์หาย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ งวดนี้อาจารย์แค่ฝันทะลึ่งเลยฝันหาต่ำเลยนะคะ
ฝันทะลึ่งมาก
ฝันทะลึ่งมากเลยบ้าบอไม่รู้กินอิ่มนอนหลับหรือเปล่าแต่ก็ปกติก็ฝันแม่นดูนะครั้งนี้ตื่นมาปุ๊บยิ้มกลิ่มเลยที่ฝันมาหา
ฝันทะลึ่ง ใช่ไหมฝันทะลึ่ง
ใช่ พี่พิมพ์ให้หน่อยจ้ะพี่พิมพ์ให้หน่อยนะแต่อาจารย์แค่ไม่กล้าพูดนะ
คือตัดเอานะครับแฟนเพจตัดเอานะ
สองตัวก็ตัดเอาค่ะที่รักษาใครอยากได้สามตัวก็ตัดสามหน้าสามหลังใครอยากได้สองตัวก็สองหน้าสองหลังนะ
ที่จริง 513นี่มันอยู่ในเลขสูตร3ตัวอาจารย์ปะ
ใช่
มันคุ้นๆอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ปะ
อาจารย์จะพูดสิ
513นี่คืออยู่ในสูตร
อาจารย์จะพูดสิหนูไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้หนูไม่ได้คุยด้วย
อ๋อ ฮ่า ฮ่า ฮ่า
เลขนอนมา เมื่อวันที่แล้วคือ2307เนาะที่รักเนาะ แล้วก็23มาเนาะตัดคู่หน้านะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะที่รักลองตัดคู่เอานะ ลองหมุนกลับสลับเปลี่ยนกลับบนเอานะที่รักนะทันไหมทันไหม